ความสุขของคุณอยู่ ที่การได้เหยียบย่ำคนอื่น ด้วยการได้ว่าไม่รวย ดิฉันไม่เดือดร้อน แต่ไปเดือดร้อนคนอื่น คนอื่นหนักหัวคนอื่นเฉยเลยเฮ้ย นั่นแหละเพราะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะ ก็จะเจอกันแบบนี้แหละประจำ วันนี้มาพูดหัวข้อที่ว่า มีผัวฝรั่งทำไมไม่รวยสักที ถ้าผัวฝรั่งไม่รวย จะเอามันทำไม ไปหา คนอื่นที่มันรวยๆไม่ดีกว่าเหรอ หลายคนน่าจะเจอคำถามแบบนี้ เฮ้ย แต่งงานกับฝรั่งมาตั้งหลายปีแล้วทำไมไม่รวยสักที อย่างนั้น อย่างนี้ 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 ทำไมไม่ส่งเงินส่ง ข้าวของเครื่องใช้ไปให้พ่อแม่ที่เมืองไทยมั่ง ทำไมพ่อแม่ยังจนอยู่เลย จะเป็นแบบนี้นะคะ หลายคน โชคดีได้แต่งงานกับสามีฝรั่งที่ เขามีสตังค์เขาร่ำรวย ก็โชคดีไปนะคะ ส่วนหลายคนอายกตัวอย่างตัวเอง ได้สามีที่ไม่รวย แล้วก็ผ่านการแต่งงานมาแล้วสองครั้ง มีลูกหลายคน ดังนั้นก็ไม่รวย แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้แกเกษียณแล้ว ก็เลย อยู่แบบใช้เงินบำนาญนะคะ เป็นสามีที่เกษียณแล้วใช้เงินบำนาญ เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้ร่ำรวยอ่ะ ถามว่าลำบากไหม บอไม่ลำบากเลย ดิฉันก็มีความสุขดี เอ่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดิฉันไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่า เฮ้ย คนนั้น เอ่อ ได้ผัวรวย เฮ้ย คนนี้ผัวเขาส่งเงิน ไปให้ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องที่เมืองไทยใช้ เอ่อ สร้างบ้านให้ เอ่อ พ่อแม่หลังใหญ่หลังโต เอ่อ ซื้อรถยนต์ส่งเงินให้ใช้เยอะแยะมากมาย อันนั้นก็คือวาสนาเขา เราก็ยินดีด้วย แต่ว่าของดิฉัน นานๆถึงจะส่งให้ที เพราะว่า ลำพังดิฉันก็เงินเดือน เดือนชนเดือน เดือนชนเดือน แต่ก็มีความสุขอะ ไม่ ไม่ถึงกับลำบาก อยากกินอะไรก็ได้กินอะ ใช่ไหม ถ้าถามว่าอยู่เมืองไทยตอนนี้จะเป็นยังไง ก็คงต้อง ต้องทำงานงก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 ลำบากลำบน ซึ่ง อยู่เมืองนอกดิฉันก็ทำงาน แต่ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะคะ คือคนเราอะอยู่ที่ไหน มันก็ต้องทำงาน มันถึงจะได้เงิน แม่นบ่จ้ะ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้น ดิฉันไม่รวย ได้ผัวฝรั่งไม่รวย ดิฉันไม่เดือดร้อน แต่ไปเดือดร้อนคนอื่น คนอื่น หนักหัวคนอื่นเฉยเลย เฮ้ย นั่นล่ะ เพราะฉะนั้น ปัญหาของเจ้าที่มองมองข่อยว่าข่อยได้ผัวฝรั่งแล้วบ่รวย มันบ่แม่นปัญหาของข่อยเลยผัวฝรั่งข่อยบ่รวยข่อยก็ บ่เดือดร้อนเด้ล่ะ ฮึเจ้าเดือดร้อนเดือดร้อนกับเรื่องของเจ้าเพราะฉะนั้น การที่ จะมองใครอย่ามองแค่เปลือกต้องมองที่ว่าเขามีความสุขไหม นะคะ เอ่อ คนเราวาสนาต่างกัน แล้วก็ ความสุขของแต่ละคนในแต่ละคนในแต่ละ ความคิดก็ต่างกันดิฉันก็มีความสุขใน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 ชีวิตของดิฉันหลายๆคนก็มีความสุขในชีวิตของเขาแล้วคุณล่ะ ความสุขของคุณอยู่ที่ไหนคุณถึงได้มองคนอื่นว่า ได้ผัวฝรั่งไม่รวยฝรั่งขี้นกอย่างนั้นอย่างนี้หันกลับไปมองตัวคุณเองนะคะว่า ความสุขของคุณอยู่ที่ไหนหรือความสุขของคุณอยู่ ที่การได้เหยียบย่ำคนอื่น ได้การได้ว่าคนอื่นได้ด่าคนอื่นถ้างั้นก็ทำไปเถอะนะถ้ามันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแต่ความสุขของหลายๆคนเขาก็มีความสุขใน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 แต่ละแบบ ของเขาอย่างดิฉันก็มีความสุขในแบบของดิฉัน เนาะวันนี้ไม่ได้มาว่าใครไม่ได้ว่าใครเลยแต่แค่มาอ่าเล่าสู่กันฟังในเปรียบเทียบใน ชีวิตของตัวเองนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าไม่ต้องดราม่านะอย่าด่าดิฉันดิฉันด่าคนไม่เป็นนอกจากจะร้องไห้ไปฟ้องเพื่อนนะคะสวัสดีค่ะ